บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโคตรโหดบุกไปเอาชนะเมลเบิร์นซิตี้ได้ถึงบ้านได้ลุ้นเข้ารอบศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกในอีก 2 เกมที่เหลือ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำต้อนรับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเข้าสู่ครอบครัวการท่าเรือโค้ชธงธงชัยสุโกกีงงไหมลอดช่องสิงคโปร์เรียกอิกซานฟานดี้หัวหอก บีจี ปทุมยูไนเต็ดลุยคัดบอลโลกส่วนทีมชาติจีนจัดเต็มบุกเยือนไทยทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับเพิ่งจบลงสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยลงสนามเกมที่ 4 บุกไปออสเตรเลียนะครับถิ่นของเมลเบิร์นซิตี้โดยเกมที่ผ่านมานะครับการเจอกันที่สนามช้างอารีนาต้องบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างผิดหวังครับเมื่อแพ้กับเมลเบิร์นซิตี้ไป2-0นะครับทำให้เกมนี้เป้าหมายของทัพปราสาทสายฟ้าก็คือต้องมีแต้มโดยเฉพาะการคว้า3แต้มให้ได้สถานเดียวนะครับเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกบอล AFC แชมเปี้ยนลีกซึ่งจะเอาทีมแชมป์ของกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเท่านั้นครับซึ่งเกมนี้นะครับก็ต้องชื่นชมทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็มีโชคอยู่เล็กน้อยครับโดยในครึ่งแรกนะครับเมลเบิร์นซิตี้มีโอกาสทำประตูแล้วก็ส่งบอลซุกก้นตะข่ายถึง2ครั้งนะครับแต่ว่า VAR ได้มีการลิบประตูของเมลเบิร์นซิตี้ทั้ง2ครั้งนะครับทำให้ครึ่งแรกสกอร์ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับซึ่งเมลเบิร์นซิตี้นะครับมีออเรลิโอวิทมาอดีตกุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดคุมทีมอยู่นะครับแก้เกมมาในครึ่งหลังก็ยังคงบุกเข้าหาปราสาทสายฟ้านะครับแต่ว่าต้องชื่นชมทีมเยือนจากประเทศไทยนะครับที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นแล้วก็มีจังหวะสวนกลับแล้วก็มีจังหวะครองเกมได้ดีหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับก่อนที่ในช่วงท้ายเกมธีราทรบุญมาทันนะครับพยายามที่จะเปิดบอลไปหน้าประตูแต่ว่าบอลไปโดนแขนผู้เล่นของเมลเบิร์นซิตี้ผู้ตัดสินไม่รอช้าเลยนะครับเป่าให้บุรีรัมย์ได้จุดโทษแล้วก็เป็นโกลันคาวสิทธิ์นะครับลุกขึ้นมายิงประตูครับส่งบอลซุกก้นตาข่ายเป็นประตูให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ 1-0 นาทีที่ 87 เวลาที่เหลือครับบุรีรัมย์ครองเกมไว้ได้หมดแล้วก็รักษาสกอร์ที่นำอยู่ได้นะครับทำให้จบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกมาชนะเมลเบิร์นซิตี้ไป 1-0 ครับเก็บ3แต้มสำคัญทำให้4เกมของปราสาทสายฟ้าเก็บได้6แต้มนะครับทำให้ตอนนี้แม้จะรั้งอยู่ในอันดับ3ของตารางก็จริงนะครับแต่ว่ามีคะแนนไล่เมลเบิร์นซิตี้เหลือเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับส่วนโปรแกรมอีก2เกมนะครับบุรีรัมย์ก็จะเจอกับเวอร์เฟเลตโฟกุนะครับจากทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่ก็บุกไปนำเจ้อเจียงอยู่นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายบุรีรัมย์ก็จะไป เล่นที่ประเทศจีนในการเจอกับเจ้อเจียงนะครับโอกาสที่จะเก็บ6แต้มเต็มมีสูงนะครับต้องบอกว่าโอกาสที่ทัพปราสาทสายฟ้าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกเปิดกว้างอีกครั้งนะครับก็เป็นกำลังใจให้ปราสาทสายฟ้าในการที่จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้ครับส่วนข่าวฟุตบอลไทยอลวนอลเวงกันมากมายเหลือเกินนะครับตั้งแต่ช่วง 2 วันที่ผ่านมาหลังโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคได้มีการอำลาสโมสรโปลิศเทโรนะครับแล้วก็มีข่าวลือตามกันมาว่าเป้าหมายปลายทางของโค้ชอ้นจะไปที่ไหนครับระหว่างเมืองทองหรือว่าการท่าเรือวันนี้ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับได้มีการเปิดตัวต้อนรับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือหน้าหยกครับเข้ามาสู่ครอบครัวการท่าเรือเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เรียบร้อยแล้วครับแทนที่โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพที่ยุติบทบาทหลังพาทีมการท่าเรือไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันทุกรายการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของโค้ชอ้นแล้วก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของโค้ชอ้นเหมือนกันนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการมาคุมทีมที่พร้อมไปด้วยนักเตะระดับเกรด A ของประเทศไทยแล้วก็มีเงินมากมายนะครับให้โค้ชอ้นได้ซื้อนักเตะฝีเท้าเกรด A โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติเข้ามาเสริมทัพเพราะว่าในตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาในการคุมทีมโปลิศเทโรเนี่ยโค้ชอ้นมีปัญหาเรื่องการซื้อนักเตะมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าทีมโปลิศเทโรเองอย่างที่ทราบกันดีว่าไม่มีเงินมากมายนะครับแล้วก็ประสบปัญหาการเงินอย่างหนักนะครับนอกจากนี้ในช่วงที่คุมทีมอยู่โค้ชอ้นก็เสียนักเตะตัวหลักแล้วก็โดนการท่าเรือนี่แหละครับซื้อนักเตะของพวกเขาไปร่วมทีมหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทิตาวีทิตาธรอักษรศรีนะครับชานุกูลการินรวมไปถึงทางเจนภพโพขีด้วยนะครับนอกจากนี้โค้ชอ้นก็จะได้ร่วมงานกับอดีตนักเตะการท่าเรือที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์รวมไปถึงเฉลิมศักดิ์อักขีครับที่ย้ายมาอยู่กับการท่าเรือเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับซึ่งเฉลิมศักดิ์เองก็ให้ความเคารพแล้วก็ได้รับการปลุกปั้นจากโค้ชอ้นนะครับจนก้าวไปติดทีมชาติไทยมาเรียบร้อยแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อดูโปรแกรมการคุมทีมของโค้ชอ้นก็ต้องยอมรับว่าเจองานหนักไม่น้อยนะครับเพราะว่า 5 เกมไทยลีกของการท่าเรือต่อจากนี้เจอกระดูกขัดมันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปเยือนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดการเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับต่อด้วยการเจอกับชลบุรี FC บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็เจอกับราชบุรีนะครับเรียกว่าโปรแกรมที่ออกมานั้นทำให้โค้ชอ้นออกอาการกระอักเลือดเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็มองอีกมุมหนึ่งก็เป็นการพิสูจน์มันสมองแล้วก็ฝีมือของโค้ชอ้นนะครับว่าจะพาการท่าเรือผ่านโปรแกรมอันสุดทรหดนี้ไปได้อย่างไรและก็จะเก็บได้กี่แต้มแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้หรือไม่ครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้โค้ชอ้นกันต่อไปนะครับส่วนโค้ชอ้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะว่าการท่าเรือก็ได้มีการดึง บิ๊กแมนนะครับคุณธัญญาวงศ์นาคซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของโปลิศเทโรมาอย่างยาวนานนะครับเข้ามารับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมแทนที่ดร.องอาจก่อสินค้านะครับที่จะก้าวขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสรนะครับซึ่งคุณองอาจก็อยู่กับการท่าเรือมานานมีประสบการณ์มานานนะครับที่สำคัญครับอายุท่านก็มากแล้วนะครับจากนี้ก็ได้คุณแมนเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับก็จะได้คนหนุ่มมี power แล้วก็มี vision นะครับเข้ามาช่วยการท่าเรือก็ต้องมารอดูการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับของการท่าเรือเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบโครงสร้างของทีมแล้วก็ระบบโครงสร้างของผู้บริหารนะครับก็จะมาดูว่าจะพัฒนาแล้วก็มีการมุ่งไปข้างหน้าในทิศทางบวกมากน้อยแค่ไหนครับจากข่าวของสโมสรไปดูข่าวของทีมชาติกันบ้างนะครับล่าสุดทีมชาติลอดช่องสิงคโปร์ก็ได้มีการประกาศรายชื่อขุนพลนักเตะทีมชาติสิงคโปร์นะครับที่จะเตรียมลงทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียซึ่งจะลงสนามเจอกับเกาหลีใต้แล้วก็ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับที่น่าเซอร์ไพรส์นั่นก็คือการมีชื่อของอิกซานฟานดี้นะครับกองหน้าจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้โค้ชธงธงชัยสุโกกีครับเฮดโค้ชของ BG ก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เดอะรับบิทจะลงสนามในศึกบอล AFC แชมเปี้ยนลีกก่อนที่จะพบกับคาวาซากิฟอนตาเร่นะครับว่ารู้สึกงงนะครับว่าทำไมมาโนโพกิ้งได้เรียกธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก๋าไปติดทีมชาติไทยทั้งที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่นะครับแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าโค้ชธงงงคูณ2หรือเปล่านะครับเพราะว่าทีมชาติสิงคโปร์ก็ได้เรียกอิกซานไปติดทีมชาติลอดช่องด้วยนะครับซึ่งอิกซานฟานดี้นะครับมีการบาดเจ็บตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ต้องได้พักยาวนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ลงสนามให้กับ BG แม้แต่วินาทีเดียวเลยครับซึ่งนอกจากอิกซานแล้วนะครับขุนพลนักเตะของทีมชาติสิงคโปร์ก็ยังมีพี่น้องตระกูลฟานดี้อีก2คนไม่ว่าจะเป็นอิริฟานจาก BG นะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงสนามให้ BG เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นอิลฮานฟานดี้นะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆที่แฟนบอลไทยคุ้นชื่อกันดีก็มีทั้งผู้รักษาประตูอย่างฮัตซันซันนี่นะครับไรฮานสจวตของ BG ก็ติดทีมชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งทีมชาติสิงคโปร์นะครับจะลงสนามเจอกับเกาหลีใต้วันที่ 16 พฤศจิกายนแล้วก็เจอกับทีมชาติไทยวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ครับก็ต้องมารอดูว่าอิกซานจะฟิตเต็มถังแล้วก็จะถอนตัวจากทีมชาติสิงคโปร์ในการลงอุ่นเครื่องทั้ง2เกมหรือเปล่าครับส่วนขุนพลทีมชาติจีนนะครับก็ได้ประกาศรายชื่อ 24 นักเตะที่จะลงสนามเจอกับทีมชาติไทยแล้วก็เกาหลีใต้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยอเล็กซานดรา ยันโควิชกุนซือชาวเซิร์ฟของทัพมังกรนะครับก็ได้ประกาศรายชื่อขุนพลทั้ง 24 คนซึ่ง ขุนพลนักเตะครั้งนี้นะครับไม่มีนักเตะที่แปลงสัญชาติ ซึ่งเป็นชาวซัมบ้าอย่างเอ็กเคลสัน เฟร์นันดินโญรวมไปถึงอลันและก็อลอยซิโอด้วยนะครับแต่ก็ยังมีตัวหลักจากเซี่ยงไฮ้พอร์ตไม่ว่าจะเป็นอูเล่ยครับซูเปอร์สตาร์ตัวเก่งของทีมนำทัพมานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจางหยูหนิงนะครับเวยซื่อหาวเสี่ยวเวยจุนหลีเคอเจียงก่วยไทและก็ไตอัสบราวนิงนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่าขุนพลแต่ละคนก็เป็นนักเตะตัวหลักของทีมทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องมารอดูว่าทีมชาติจีนจะมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะขุนพลจากแดนมังกรได้หรือไม่นะครับซึ่งเกมนี้จะฟาดแข่งกันวันที่16พฤศจิกายนนะครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนฟาดแข่งกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ